แต่ถ้าเกิดนะ ถึงเวลาแล้วเนี่ยพรรคส้มยังสามารถที่จะควบคุมได้ ไม่ให้เป็นเด็กดื้อเดี๋ยวพอถึงเวลา4 เดือน นะพี่หนูเนี่ยอยากจะอยู่ต่อไม่ได้ไม่ได้ นะครับส้มก็เป็นเสียงข้างมากอยู่กับแดงก็ยกมือไม่ไว้วางใจ นะครับไล่พ้นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเลือกแดงเนี่ยโอ้โหมันมีตั้ง140กว่าเสียง จับคนนั้นคนนี้อะไรหน่อยเรียบร้อยเป็นไงมันก็เป็นพรรคเสียงข้างมาก เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วก็อาจจะตบัดสับหรือหักหลังได้เพราะว่าแดงก็เคยมีประวัติในการหักหลังส้มมาก่อนเพราะฉะนั้นส้มก็เลยไม่ไว้วางใจไอ้นี่พรรคใหญ่มีตั้ง140กว่าเสียงเดี๋ยวก็ไปรวมกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็ยังกลับมา เป็นรัฐบาลได้เหมือนเดิม นะครับทั้งๆที่มันควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองหลังจากมีคลิปเสียงเรื่องอยากได้อะไรให้บอกมานะครับเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ส้มไปเลือกน้ำเงินก็ถูกต้องแล้ว นะครับไม่ควรไปเลือกแดงหรือเพื่อไทย นะครับนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะหลายคนบอกว่าเอ๊ะพรรคส้มทำไมไปเลือกน้ำเงินทั้งๆที่มันอนุรักษ์กับประชาธิปไตยมันคนละอย่าง เขาเลือกให้ไปเป็นนายก แล้วพอเป็นเสร็จเขาเลือกให้ไปยุบสภา นะครับแล้วก็ไปแก้รัฐธรรมนูญโดยที่เขาจะไม่ร่วมสังฆกรรมกับน้ำเงิน แล้วก็เพิ่มไปอีกว่า นะจะต้องไม่กระทำการใดในลักษณะที่ทำให้เป็นเสียงข้างมาก นะครับนะ ต้องไม่กระทำการใดให้เป็นเสียงข้างมาก ถ้ามีพฤติกรรมไปรวมเสียงเป็นเสียงข้างมากอ่ะนะอันนั้นก็ถือว่าผิด ข้อตกลงที่คุยกันไว้นะก็เพิ่มเป็น5ข้อประมาณนี้ นะครับ นะแล้วก็ส้มเขาไม่ต้องการจะไปทำงานร่วมกับน้ำเงิน นะครับอย่าไปคิดนะว่าเขาอยากทำงานด้วยไม่ใช่เขาต้องการยกมือให้แค่นั้นนะน้ำเงินจะทำอะไรก็ทำไปแค่นั้นจบ นะครับ4 เดือนต้องจบแค่นั้นแหละส่วนถ้า4 เดือนแล้วถ้าเกิดน้ำเงินหักหลังก็ต้องรับผิดชอบมีทุนทางการเมืองไปว่าคุณก็กลายเป็นคนที่ หักหลังเพื่อนเหมือนเดิมคนก็ไม่เชื่อถือคุณเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของ น้องส้มกับพี่น้ำเงินมันก็แค่นี้แหละ นะก็แสดงความยินดีกับพี่หนูด้วยนะครับนายกคนใหม่ นะอาบอบนวดต้องชวลา <laughs> นะครับเพราะว่าพี่หนูแกเป็นคนใจเย็นนะใจเย็นหล่อด้วยเมียก็สวย นะครับชอบร้องเพลงอารมณ์ดี นะครับสบายสบายแกไม่ค่อยจะ โฉงฉางโผงผางเงียบๆครับ นะเก็บแต้มทำคะแนนอย่างเดียว นะฮะก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย146เสียง146เสียงนะครับรัฐบาลเสียงข้างน้อย นะครับนะก็ยินดีกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่สามารถจะเป็น นายกได้โดยมีเสียงข้างน้อยอันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยโดยส่วนใหญ่เนี่ย พรรคการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยจะบริหารประเทศมันต้องเป็นเสียงข้างมากครั้งนี้เป็นครั้งแรกใน ประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่เสียงข้างน้อย ก็ได้รับเลือก ให้เป็นรัฐบาลได้ นะครับก็ดูกันต่อไปแล้วผมเชื่อว่าภูมิใจไทยเขาต้องสร้างผลงานอันดับแรกต้องแก้ปัญหาปากท้องผมฟังเขาประกาศแล้วเดี๋ยวเราพอเข้ามาเดี๋ยวเขาจะแก้ปัญหาเรื่องปากท้อง ข้าวของแพงต้องรีบแก้ นะครับปัญหาคนตกงานเนี่ยนับวันมากขึ้น แม่ค้าขายของไม่ได้ไปตลาดเจอแต่คนขายคนซื้อไม่มีเลยจริงไหมครับพี่น้องครับ สิ่งที่พี่เดพูดนี่เรื่องจริงไหมไปไหนมาไหนเนี่ยเจอแต่ละคนขายสินค้าคนซื้อไม่มี นะครับเจ๊งไปหมดเนี่ยผมเดินตลาดเดินผ่านไปไหนขับรถไปประกาศขายให้เช่า นะครับไม่มีคนมาซื้อหรอกไม่มีคนมาเช่าหรอกมีแต่คนมาแล้วงัดประตูม้วนไปขายงัดหลังคางัดเหล็กดัดไปขาย โจรผู้ร้ายชุกชุม นะครับพี่น้องครับเพราะนั้นก็ฝากเดี๋ยวได้ท่านนายกนะท่านนายกหนูครับ นะครับนะต้องเรียกท่านนายกนะครับท่านนายก นะครับตอนนี้ก็โอ้โหสปอตไลท์ส่องเดินไปทางไหนเนี่ยโอ้โหพี่หนูครับ นะครับนะครับก็ค่อนข้างแน่ครับจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับนะแหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยก็แน่นอนก็คือได้เป็นแน่นอน นะครับนะสวัสดีท่านนายกนะครับ ยังไงบางคนก็ไปเรียกท่านนายกเขากระโดงบ้างบางคนก็ไปเรียกท่านนายก ผู้ต้องหาคดีหัวสวไม่เป็นไรครับ นะตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินว่าท่านเป็นผู้กระทำความผิด ก็ยังไม่มีอะไรก็เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยคดีหัวสวท่านก็ปฏิเสธว่าท่านไม่ได้ทำเขากระโดงก็ไม่เกี่ยวก็ว่ากันตามกฎหมาย ของตระกูลชิดชอบหรือไม่อะไรก็ว่ากันไป นะท่านก็รับปากก็จะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม นะครับพี่น้องจะเชื่อได้ไหมนะครับท่านนายกหนูมาแล้วไม่แทรกแซงเรื่องเขากระโดง แล้วก็จะไม่ไป บีบ DSI เรื่อง หัวสวหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบก็ดูกันต่อไปนะครับ หัวสวก็จะขึ้นอยู่หลักฐาน นะครับนะครับเขากระโดงก็อยู่ที่คำพิพากษาใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปผมก็ไม่ได้บอกว่าตระกูลชิดชอบหรือใครผิดนะก็ต้องไปว่ากันตามกติกาแค่นั้นนะครับ นะ วันนี้มัน มีข่าวนะครับว่านะครับว่ามีการยื่นทูลเกล้ายุบสภาจากพรรคเพื่อไทย นะครับนะพอส้มเขาประกาศปุ๊บนะเขาไม่เอาเพื่อไทยปุ๊บเขาเลือก อนุทินเป็นนายกปุ๊บโอ้โหเพื่อไทยแถลงเลยครับได้เราไม่เคยรอ ไม่เคยเชื่อส้มอยู่แล้วครับเราได้ยื่นขอให้ยุบสภาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเพราะเราดูแล้วท่าทางก็คงไม่มีใครเอาเรา นะแสดงว่าเพื่อไทยเนี่ยก็รู้นะว่าคน เพื่อไทยเนี่ยไม่มีใครเอาแล้วไม่มีเพื่อนเพื่อ ส้มไม่เอา ก็บอกว่ายื่นยุบสภาไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ อ้าวแล้วทำไมไม่บอกนะเก็บไว้ทำไมคนก็เลยมองว่าเพื่อไทยนี่แม่งเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน นะครับเหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกัน นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าแกเหลี่ยมหมดอ่ะ แกไม่สนใจมติ พรรคประชาชนไม่อย่างนั้นอย่างนี้คือไม่สนใจหมดอ่ะแต่ปล่อยข่าวแทงกัก ตลอดจริงๆแกรู้อยู่แล้วว่าส้มยังไงก็ไม่เอาแดง นะครับเพื่อไทยพี่อ้วนแกรู้หมดแล้วก็ไปสนใจมติอะไรต่างแกก็ยื่นยุบไปแล้วแต่ไม่เคยบอกใคร พอมาวันนี้ส้มประกาศเลือกอนุทินปุ๊บ แดงโดยพี่อ้วนภูมิธรรมประกาศเลยครับยื่นไปแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ววันนี้ตอนเที่ยง มันมีข่าวลือมาแล้วผมรู้มาจากแหล่งข่าวในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าอะไร ยื่นไปแล้วนะครับเบื้องบน ผ่านองคมนตรีอะไรต่างได้ข่าวว่าตีกลับมานะครับเพราะว่าอะไรเรื่องนี้มันยังไง มันมีความสงสัยทางด้านข้อกฎหมายกันว่านายกรักษาการหรือปฏิบัติหน้าที่นายกเนี่ยมันมีอำนาจในการยุบสภาหรือไม่ กฤษฎีกาหน่วยงานต่างๆก็ตีความกันว่ามันไม่น่าจะมีอำนาจ เพราะฉะนั้น มันก็มีแหล่งข่าวลือมาตั้งแต่ใกล้ๆเที่ยงซึ่งผมทราบอยู่แล้วตอนนั้นผมอยู่ในศาลอยู่ นะครับนะไปช่วยเขาทำคดีเรื่องละเมิดเครื่องหมายการค้าอยู่นะผมก็ทราบว่า นะมันโดนตีกลับมาไม่เป็นไปตามระเบียบนะครับกฤษฎีกาหน่วยงานต่างๆเขาบอกว่านะรักษาการนายกหรือนายกรักษาการอะไรพวกนี้มันไม่น่าจะมีอำนาจในการยุบสภานะ มันยังมีถกเถียงเรื่องข้อกฎหมายยังไม่ที่ยุติ นะครับนะครับแล้วก็ฝ่าฝืนระเบียบคุณต้องทำตามขั้นตอนระเบียบมันมีเขายังถกยังเถียงว่าคุณมีอำนาจไหม นะครับนะมีอำนาจไหมแล้วคุณจะยื่นมาทำไม นะครับเพราะว่า หลายๆคนก็ถกเถียงว่านายกรักษาการไม่น่าจะมีอำนาจในการยุบสภาก็ตีกลับมานะครับตั้งแต่เที่ยงแล้วมันเพิ่งจะมาเป็นข่าวช่วงเย็นเนี่ยแต่ผมรู้มาแล้ว พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็สถานการณ์ก็ชัดเจนนะครับ น้ำเงินก็ยื่นประธานสภาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ต้องทูลเกล้าครับ แต่งตั้งนายกแล้วผมก็มั่นใจว่า นะครับ อนุทินต้องได้เป็นนายกอย่างแน่นอน 100% เพราะว่าอนุทินตอนนี้แกก็ร้องเพลงเชื่อฉัน ร้องเพลงแจ้เชื่อฉัน นะ แล้วผมมั่นใจว่า 100% ว่าคุณอนุทินก็ได้เป็นนายกแน่นอนแล้วก็เสร็จแล้วก็การยุบสภาทำไม่สำเร็จเชื่อผมเนี่ย เพราะมันยังมีข้อโต้แย้งเรื่องความเห็นทางกฎหมายว่ามีอำนาจในการยุบสภาหรือไม่ เพราะนักกฎหมายหลายคนก็ยังบอกว่าเฮ้ยอำนาจเฉพาะตัว เป็นอำนาจของกูในการที่จะยุบสภาคือเป็นอำนาจของนายกภูมิธรรมมันไม่ใช่นายกมันแค่ ปฏิบัติหน้าที่นายกแค่นั้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วยุบสภาไม่ได้หรอกสถานการณ์แบบนี้นะพูดง่ายนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็พี่หนูเนี่ยน้ำเงินเนี่ยพี่หนูเขากระโดงนี่ก็เตรียมเป็นนายกได้เลยเตรียมแต่งตัวนะครับนะเตรียมตัวได้เลยพี่หนูนะนายกคนใหม่เนี่ย 100% ภูมิธรรมก็เตรียมไปเป็นฝ่ายค้านเลย นะครับก่อนจะเป็นฝ่ายค้านก็ไปเป็นผู้ต้องหาก่อนเพราะตะกี้ดูข่าวบ้านนะไปแจ้งความดุสิตก็มีไปแจ้งความกองปราบดำเนินคดีกับพี่อ้วนผมภูมิธรรมไปแจ้งแกหาว่าแกนะครับไปทูลเกล้าได้ไงตัวเองไม่มีอำนาจจะไปยุบสภาผิดมาตรา157เห็นได้ข่าวเนี่ย พี่อ้วนเนี่ยก็โดนไป2 ดอกแล้วสน.ดุสิตกับกองปราบนะถ้าจำไม่ผิดนะ นะฮะ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่ในขณะเดียวกันแหล่งข่าวล่าสุด26 นาทีที่ผ่านมาพรรคประชาชนยืนยันผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกมีอำนาจยุบสภาเอาว่าไปแล้ว นะครับส้มก็เชียร์แดง ส้มเชียร์แดงให้ยุบสภาเลยนะครับเนี่ย26 นาทีพรรคประชาชนบอกนะพี่อ้วนของผมเนี่ยนะครับสามารถยุบสภาได้เลยไม่เห็นด้วยที่มีคนไปแจ้งความดำเนินคดีอาญากับภูมิธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา112เพราะเป็นการเขาเรียกดูหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์อะไรทำนองนั้น นะครับตอนนี้แม่งยุ่งแล้วครับนายกคนใหม่ยังไม่มาเลยครับแต่ปรากฏว่าอะไร นะครับนะส้มก็เชียร์แดง นะครับบอกแดงยุบสภาได้เลยครับอำนาจอยู่กับคุณเลยอ้วนก็ยื่นไปขอยุบเรียบร้อยแล้ว แต่นักกฎหมายอีกส่วนหนึ่งก็บอกเอ้ย อ้วนคุณไม่มีสิทธิ์ ไปยุบสภาเพราะคุณไม่ใช่นายก คุณเป็นแค่ลูกน้องนายกเป็นปฏิบัติหน้าที่นายกแพทองธารไปเรียบร้อยแล้วนะนายกหลานฮุนเซนไปแล้วนะครับจุกรูตอนนี้แม่งก็เถียงกันเนี่ย นะครับ นะผมมาเดาใจพรรคส้มเลยในฐานะที่ผมไม่เคยเลือกส้มมาเนี่ยผมบอกเลยส้มเนี่ยแม่งอยากให้ยุบสภาวันนี้เลย คืนอำนาจให้ประชาชนเพราะอะไรเพราะตอนนี้คะแนนนิยมส้มนี่ก็แรง นะครับถ้าเลือกตั้งวันนี้แม่งก็อาจจะได้มาสัก200อัพ ตัวเลขนะจากเดิม140กว่าก็อาจจะได้มาอีกสัก60ผมเชื่อว่าส้มสมัยหน้าเนี่ยหรือเลือกตั้งวันนี้อาจจะได้สัก200นะครับ200แล้วส่วนที่เหลือไปเอากับน้ำเงินก็ได้เอาแดงก็ได้หรือจะไปเอาพรรคประชาธิปัตย์พรรคอะไรก็ได้นะครับผมมองว่าเลือกตั้งวันนี้ส้มได้เปรียบกระแสกำลังดี นะครับนะเพราะนะครับผมมองนะส้มน่าจะได้สัก200นะครับหรือ200เศษๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ความเห็นทางกฎหมายบางนะครับภูมิใจไทยพรรคอะไรต่ออะไรก็ไปแจ้งความจับ พี่อ้วนผมไปแล้วว่ากันไป นะ นะครับมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็สถานการณ์ นะครับ26 นาทีเหมือนกันครับ พรรคแดงครับเพื่อไทยภูมิธรรมออกตัวไม่ให้สัมภาษณ์หลังสะพัด ร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาถูกตีกลับก่อนขึ้นรถออกจากทำเนียบเพราะอะไรเงียบไปก่อนเงียบไปก่อน ท่าทางลางร้ายแล้ว สงสัยจะไม่ได้เป็นรักษาการนายกแล้ว นะครับสงสัยจะได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นปฏิบัติหน้าที่แทนนายกอ่ะจะเป็นฝ่ายค้านแล้วหน้าตาก็ดูเศร้าๆหมองๆนะคนจะหมดอำนาจเนี่ยหน้าเครียด นะครับ นะครับนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะเนี่ยสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย ภูมิธรรมขึ้นรถตู้ออกจากทำเนียบไม่พูดไม่จาไม่พูดไม่จาจะไปพูดอะไรล่ะครับมันไปไม่ไหวแล้วมันจบแล้วนะครับ บางคนบอกว่า ถ้าวันนี้เลือกตั้งนะแหล่งข่าวในเพื่อไทยที่ผมได้มาเหลือไม่ถึง50จากเดิมเนี่ย140กว่าถ้าเลือกตั้งวันนี้เพื่อไทยอาจจะเหลือสัก40คน นะครับนอกนั้นแกก็ย้ายไปอยู่กับลุงป้อมย้ายไปอยู่กับผู้กองธรรมนัสย้ายไปอยู่กับใครอะภูมิใจไทยอะไรหมดน่าเชื่อในการเลือกตั้งสมมติเลือกตั้งวันนี้เพื่อไทยอาจจะเหลือสัก40เสียงเป็นพรรคลำดับที่3นะครับเป็นพรรคลำดับที่3ก็คือตอนนี้สถานการณ์นี่คือลำบาก นะครับแล้วเดี๋ยววันที่9อีกนะ วันที่9เดี๋ยววันนี้วันที่อะไรนะครับเนี่ยวันที่เท่าไหร่3เนี่ย3 4 5 6 7 8 9อีก6วันน่ะ เจ้าของพรรคตัวจริงกับคุณทักษิณนะพี่เหลี่ยมของผมเนี่ย ต้องไปฟังนะครับศาลฎีกาตัดสินนะครับคดีบังคับโทษว่าตกลงป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ ที่ไปนอนชั้น14 6 เดือนเนี่ยถ้าป่วยทิพย์ก็กลับเข้าคุกเลยคราวนี้ก็ ลูกก็หมดอำนาจพ่อก็เข้าคุกสมมุตินะ ก็จบกันก็ถึงวันนั้นก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน ผมดูแล้วพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดทักษิณติดคุกนี่คือจบเลย game over นะครับปิดจบเลยเรียบร้อยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ นะครับนะส่วนพรรคส้มนี่แรงขึ้นแรงขึ้น นะครับ ล่าสุดนะครับ 17.41 น.อุบัติเหตุถนนงามวงวานขาออกลงสะพานบางเขนเล็กน้อยรถบัสชนกับรถนั่งส่วนบุคคลขวางเลนที่2จากขวาติดทะลุอุโมงค์เกษตรระวังหน่อยนะครับ นะครับ นะครับนี่ครับ28 นาทีที่ผ่านมาครับอนุทินครับว่าที่นายก คนใหม่ล่าสุดอารมณ์ดีครับเตรียมสั่งเค้กส้ม ขายหน้าร้านกาแฟ ภรรยา นะครับหลังพรรคส้มหนุนนั่งนายกปัดออกความเห็นกระแสตีกลับ เอกสารทูลเกล้ายุบสภาชี้รัฐควรออกมาตอบคำถามกับประชาชนขอให้เล่นตามกติกาดึงเวลาโหวตนายกเสียหายนะโหวตนายกเสียหายทั้งประชาชนและประเทศนะพี่หนูตอนนี้เป็นไงนะครับนะเอาใจส้มเลยครับสั่งเคฟส้มเลยครับ นะครับให้ร้านเมียตัวเองนะครับที่ขายอยู่ที่พรรคเนี่ยฮะ นะครับมีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับเรื่องยุบสภา นะว่าที่นายกหนูบอกว่า ไม่อยากตอบคำถาม ให้รัฐบาลไปตอบเอาว่าไปยื่นทำไม นะครับนะไปยื่นทำไมทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าให้นายกแพทองธารพ้น จากนายกแล้วก็ จัดให้มีการเลือกตั้ง นายกคนใหม่นี่ไม่ทำตามคำสั่งศาลเดี๋ยวคดีความก็จะมาเยอะแยะมากมาย นะครับเข้าใจนะ นะ นะครับก็มีข่าวลือสะพัดสำนักงานองคมนตรีตีกลับ นะครับเนี่ยเรื่องทูลเกล้าเนี่ยให้ยุบสภาเนี่ยนะมีเรื่องแค่นี้มันก็จบแล้ว นะครับนะจบแล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับนี่ก็คือเรื่องราวให้ฟังนะ นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับตอนนี้ก็พี่น้องประชาชนคิดยังไงก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับตีกลับก็คือจบแล้วยุบไม่ได้อะนะครับแล้วก็มีคนไปแจ้งความจับพี่อ้วนผมอีก นะครับนะก็ว่ากันไปครับ นะเดี๋ยวเราก็ดูนะครับบ้านเมืองจะเป็นยังไงต่อไปพี่น้องว่ายังไงครับ นะ นะครับมีอะไรบ้างนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ นะครับ นะครับนะฮะ ว่ากันไปครับการบ้านการเมือง นะครับจุกรูจุกรูครับ นะครับจบแล้วครับนายนะครับภูมิธรรมก็คงบอกทักษิณจบแล้วครับนายเราเล่นเกมข่มขู่ยุบสภามันก็ไม่กลัวครับ ไม่มีใครกลัว เลยส้มมันยิ่งท้าให้เรายุบสภาเลยเพราะมันอยากเลือกตั้งส่วนเราก็แย่ครับเนี่ยก็คงจะต้องบอกนายนะเราแย่ครับ นะครับบางคนบอกอะไรน่ากลัวที่สุดอนุทินเป็นนายกก็แล้วแต่ นะครับถ้ามันน่ากลัวยังไงเราไม่ทราบ นะครับนะครับก็ว่ากันไปอ่านให้หมดครับถ้าพี่หนูได้เป็นนายกกัญชาจะกลับมาหรือเปล่าครับก็ไม่รู้ก็แล้วแต่พี่หนู นะครับรัฐบาลนี้ก็แล้วแต่นะครับว่ากัญชาจะกลับมาหรือเปล่า นะครับมีอะไรบ้างนี่บางคนบอกเลือกเพื่อไทยครับ นะครับนะบางคนก็รักเพื่อไทยอยากได้เพื่อไทยครับอ่านให้เลยครับ นะครับนะฮะว่ากันไปครับ นะครับมีอะไรบ้างครับนะครับก็ ความเห็นก็เยอะแยะนะงานนี้ก็เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็มาพูดถึงเรื่องผู้กองธรรมนัส นะครับทักษิณก็ไปบอกว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยเราไว้ใจ แต่ทำไมมาแบบอยู่ดีๆก็ย้ายค่ายไปอยู่กับ นะครับจากค่ายแดงไปสู่สีน้ำเงิน นะครับดูคนผิดคิดว่าจะจงรักภักดีต่อทักษิณผู้กองธรรมนัสก็บอกว่าใครมีบุญคุณกับผมผมจำได้ นะครับเขา60แล้วนะอายุ60เมียกี่คนไม่รู้แต่ลูก8คนผู้กองบอกว่าเขาก็ทำเพื่อชาติ นะครับที่ไหนมีตำแหน่งก็ไปที่นั่นเพราะถ้ามีตำแหน่ง นะครับก็สามารถนะดูแลประชาชนได้ผู้กองก็ย้ายไปอยู่กับ ท่านนายกหนูนะครับมีรายงานข่าวว่าผู้กองจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโอ้ใหญ่โตเลยนะ ผู้กองจะได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยในข่าวนะครับ รู้จักไหมผู้กองอ่ะ นะเพราะเป็นคนที่กล้าทำ ครั้งแรกแกก็อยู่กับลุงตู่แกก็กล้าทำกับลุงตู่แล้วก็มาอยู่กับลุงป้อมหลังจากนั้นก็กล้าทำกับลุงป้อมแล้วมาอยู่กับนะ ลุงทักษิณ หลังจากนั้นก็กล้าทำกับทักษิณก็มาอยู่กับ นะครับพี่หนูเนี่ยแหละครับเพราะนั้นก็แกเป็นคนกล้า แกย้ายค่ายอยู่กับลุงตู่ก็มาจากลุงป้อมลุงป้อมก็มาทักษิณทักษิณมาพี่หนู แกเป็นคนใจกล้า กล้าได้กล้าเสีย นะครับจริงๆแล้วคุณทักษิณก็ไม่จะไปว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยก็ไม่ได้นะเพราะว่า คุณทักษิณก็ไปแย่งตัวผู้กองมาจากลุงป้อม นะจนพรรคเขาแตกเลยจนกลายเป็นพรรคอกแตกเป็นสองพรรค นะครับจากพรรคพลังประชารัฐก็กลายเป็นกล้าทำเพราะนั้นผมว่าคุณทักษิณเนี่ยก็ไปแย่งคนเข้ามา พอหลังจากนั้นเขาอยู่สักพักหนึ่ง นะ ผู้กองก็ดูแล้วคุณทักษิณท่าทางจะไปไม่รอดเขาก็ต้องไปไงถีบหัวเรือทิ้งอ่ะ นะครับถ้าเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับแบบหมาเน่าอ่ะนะมันดูแล้วไม่ไหวอ่ะนะแกก็ต้องถีบก็ต้องไปอยู่กับพี่หนูอนาคตดีกว่าว่าที่นายกหนูผมดูแล้วเนี่ยผู้กองแกก็อาจจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับนะเดี๋ยวเราจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ชื่อ ธรรมนัส นะครับนะค่อนข้างแน่นะครับนะก็บ้านเมืองเราก็จะไปในแนวเนี้ย นะใครชอบก็จุกรูใครไม่ชอบก็ทำใจไปแล้วก็รออีกประมาณ4 เดือน6 เดือนก็จะมีการเลือกตั้งมีการทำประชามติมีสสร นะครับเดี๋ยวก็ดูต่อไปครับ ว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ อะไรเนี่ยวีระอะไรเนี่ยมีอะไรนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับ ส่วนข่าวอาชญากรรมนะครับ1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาบอกหมอแอร์กับพวก11 คน นะครับถูกอัยการฟ้อง นะครับข้อหานะครับร่วมกัน นะค้ายาเสียสาว ศาลนัดตรวจพยานหลักฐานใน20 ตุลา นะครับ อยู่ระหว่างติดตามตัวแพทย์อีก9 คนมาดำเนินคดีโอ้โหหมอไปเกี่ยวข้องเรื่องนี้นะก็เป็นผู้ต้องหาครับ นะครับก็ว่ากันไป นะครับ35 นาทีที่ผ่านมาสุชาติชมกลิ่นพา16 สส รวมไทยสร้างชาติของลุงตู่หนุนอนุทินเป็นนายกอวยฉ่ำเห็นวิชั่นท่านตั้งแต่ร่วมแก้ปัญหาโควิดด้วยกันวิกฤตของโลกท่านยังแก้มาได้ซึ่งถือเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดกับสถานการณ์ประเทศวันนี้ขอใช้สิทธิ์เลือกเพราะห่วงลูกหลานคนไทยในวันหน้าอวยกันน่าดูแล้วครับ นะครับพี่สุชาติแกอวยพี่หนูครับเต็มที่ครับ นะครับงานนี้นะก็ว่ากันต่อไปนะฮะ จุกรู เศรษฐกิจปีนี้แย่มากคนตกงานเยอะ นะครับ นะฮะ นะครับช่วงนี้ก็จะมีคนตกงานเพิ่มก็คือหมอดูหมอผีเจ้าอาวาสเจ้าคณะ นะครับตกงานก็ติดคุก นะครับอย่าไปหลงเชื่อพวกหมอผีหมอดูหมออะไรเดี๋ยวนี้มันเยอะไปหมดอ่ะพระเพลอะเดี๋ยวนี้ก็โอ้โหกลายเป็นโจรกันไปหมดเราไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นโจรกันไปนะครับ นะฮะว่ากันไปครับ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจในวันนี้นะครับสสพรรคประชาธิปไตยใหม่แจ้งความดำเนินคดีกับพี่อ้วนภูมิธรรม มาตรา112และนะครับ สุประชัยภูมิใจไทยบุกโรงพัก แจ้งความ157ภูมิธรรมกรณีทูลเกล้ายุบสภาก็ไปแจ้งความกันเต็มที่ นะครับ ว่ากันไปครับเศรษฐกิจเงียบทั้งประเทศ นะครับ นะครับมีอะไรกันบ้างครับ นะชั่วโมงนี้ส้มหล่อครับแน่นอนครับหล่ออยู่แล้วครับนะฮะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ นะครับคนหนึ่งยื่นยุบสภาอีกคนหนึ่งอยากเป็นนายกนะครับตอนนี้ก็แล้วแต่ คนหนึ่งอยากเป็นนายกอีกคนหนึ่งยุบสภา นะครับไม่รู้จะไปยุบทำไมนะฮะนะครับ จริงๆก็น่าจะปล่อยไปนะครับ นะพรรคประชาชนยืนยันว่ายุบสภาได้มาตลอดพอทราบไหมครับพรรคภูมิใจไทยไปแจ้งความพี่อ้วนข้อหาอะไรก็ว่ากันไป นะครับวันนี้ก็ซัดกันเต็มเหนียว นะครับวันนี้นะครับสถานการณ์การบ้านการเมือง นะครับ นะครับ43นาทีที่ผ่านมาเลขาครม.ปัดตอบด้านภูมิธรรมปิดปากเมินตอบสื่อปมพระราชกฤษฎีกายุบสภาถูกตีกลับนั่งรถออกจากทำเนียบ นะครับตอนนี้ก็ผู้สื่อข่าวสายอาชญากรรมก็ต้องมาตามสายการเมืองครับ นะครับเพราะว่าตอนนี้ข่าวการเมืองมันแรงตะกี้ผมคุยกับบก.ข่าวเขาบอกช่วงนี้แรงครับต้องเสนอแต่ข่าวการเมือง จากวิ่งตามผู้ต้องหาก็วิ่งตามสส ผู้ต้องหาก็จะไม่เคี่ยวเหมือนสสสสนี่มันเหลี่ยมเยอะ นะครับเหลี่ยมเยอะนะ42 นาทีที่ผ่านมาดาวแปดแฉกโพสต์สงสัยหัวร้อน นะครับลุงแก้วบ้านแดงซัดหนูส้มไร้อุดมการณ์ประเคนอำนาจให้บ้านน้ำเงินลั่นพวกส้มกลายเป็นพรรคสลิม พอไม่ได้ดังใจก็เป็นแบบนี้นะครับก็ธรรมดาครับตอนนี้การบ้านการเมืองคนมีความเห็นแตกแยกกันก็เนี่ยผมก็วิเคราะห์ตามสถานการณ์ตอนนี้ นะครับนะฮะนะครับนะว่ากันไปนะสถานการณ์วันนี้เป็นแบบนี้นะ มีอะไรบ้างครับจุกรู นะครับ ไทยกรสุรทินแจ้งความตำรวจกองปราบเอาผิดภูมิธรรม มาตรา 112 กรณียื่นทูลเกล้าให้ยุบสภา บอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควรนะครับ รายงานเมื่อ 21 นาทีที่ผ่านมานะครับนะก็วันๆก็แจ้งความกันหนักอ่ะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ กระแสเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดก็เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ตอนนี้ครับนักการเมืองแม่งก็เอาตัวกันไม่รอดนะครับ แต่ละคนก็นะครับ ที่เป็นรัฐมนตรีบางคนได้เป็นไม่ถึง2 เดือนนะครับ เนี่ยรัฐมนตรีชุดใหม่ไม่ถึง2 เดือนนะฮะตอนนี้ก็แบบโอ้โหนะลำบากกันหมดแล้วไม่รู้จะอะไรยังไงเลยเนี่ยนะครับ ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะมิจฉาชีพก็เต็มบ้านนะครับ คนก็ไม่มีจะกินอะไรต่างๆนะครับ หลอกลวงต้มตุ๋นกันเต็มไปหมดนะครับ พี่น้องครับนะครับนี่สถานการณ์วันนี้ลำบากฮะนะครับ ยาเสพติด โจรผู้ร้ายฉ้อโกง ยักยอกนะใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรก็สอบถามกันได้